เบี่ยงมาทางนี้ป่ะลูกพี่ สวัสดีครับชาว YouTube อยู่กับผมช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง นะพี่น้องนะ อยู่กับ เจ้าเฉินหลงนะเจ้าอยู่กับพี่หลง เจ้าพ่อบ่อดิน อยู่กับเจ้า SK สองร้อยขีดสิบเหมือนเดิมเลย มาตามดูอาการอาการสะท้านมือของแก มันหายสะท้านหรือยังเดี๋ยวยังไม่ถามลูกพี่แกเด้อ รุ่นสิบ เอส เอ็ม นะพี่น้องนะ เครื่องยนต์สี่สูบของมันเร็วอ่ะ ยินพี่ชาติแกว่างั้นเด้ทำไมซ้ายทีขวาทีละลูกพี่ ใส่กี่ตักนะประมาณสักสิบตักนี่แหละ เกียร์ลูกพี่เอามาจากนู่นเลยมาจากนู่นเอามา ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะ ไม่ได้จะหมดป่าเนี่ยไปลูกพี่ แกจวดจ้าดอยู่นะ ฝีมือก็จัดจ้านอยู่นะ หนึ่งพันเก้าร้อยชั่วโมงนะพี่น้องนะคันนี้นะ เดี๋ยวพาไปดูลูกพี่แกตัดสลบตัดมุม ขูดขูดเก่าๆ ทำให้เลี่ยมแกว่า เสริมกาดข้างตัวเดินให้อย่างดีเลย roller เจ็ดตัวบ่ตัวนี้ เฉลี่ยสองตัวบ่ มาทางนี้หน่อยลูกพี่ แต่ทำไมหันหลังใส่ให้ค่อยล่ะไม่หันหน้ามา หันหน้าฝั่งนี้หน่อย มาสู้หน้ากันหน่อยลูกพี่ เนี่ยทำเป็นหลบไปได้ ดูฝีมือลูกพี่แกดู ดินตั้งแต่ตรงนี้เป็นดินเดิมมันด้วยนี่ทำไมมันเป็นดินดำสวยดีแท้ ฮะ ดินพวกนี้เอาขึ้นมาใหม่ป่ะ ได้สระเป็นลูกเลยเลยพี่น้องเด้อสวยๆเลย ถ้าไม่พอต้องใช้ขยายไปโน่นเลยขยายไปฝั่งโน้นอีก มาแล้ว พี่ใหญ่แกไม่คุยด้วยนะแกหันหลังให้อีกแล้ว แกไม่คุยด้วยหรอกแกว่า ไม่ต้อง ไม่คุยด้วยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะถ่ายตูดแกก็ได้นะ คุยน้ำก็ได้ดอกเนาะลูกพี่เนาะคุยน้ำเนี้ย เดี๋ยวมันมีรถไหม <laughs> อ่ะไปมา อันนี้เลือกก็ร้อยเก้าห้าเด้อ จะมีอีกคันนะพี่น้องนะจอด ไม่รู้อีกคันหนึ่งทำงานอะไร มามาถอยมา อยู่ที่ไหนบอกอยู่ที่ประตูน้ำที่เดิมเด้อพี่น้องไม่ใช่ประตูน้ำ ขอนแก่นประตูน้ำกรุงเทพเด้อ ประตูระบายน้ำ ว่าจะถามอาการลูกพี่แกสักหน่อยลูกพี่ก็ไม่คุยด้วยแล้วลูกพี่แกหันตูดให้ อาการสะท้านมุงสะท้านมือมันหายหรือยัง แกก็ซ้ายทีขวาทีเด้อ หมุนรอบตัวเลยเด้อ ฟันนี่เปลี่ยนสักทียังลูกพี่หรือว่าเดิมๆกับรถมายังไม่เปลี่ยนสักทีป่ะ เสียงมันเพราะดีนะรถใหม่นี่นะ ไอ้นี่น่าจะเป็นดินเข้ามาเทนะพี่น้องนะตรงนั้นจะน่าจะเป็นดินเดิม ดินเดิมๆมันดินดำๆเนี่ย จวดจัดอยู่เด้ มีรถวิ่งอยู่สองคันเด้อ เดี๋ยวจะถามใครเนาะเป็นผู้รับเหมาเนี่ยเดี๋ยวมาถามมีรถจะมาวิ่งด้วยให้วิ่งเขาวิ่งด้วยไหมลูกพี่ มีหกล้ออยากมาวิ่งด้วยให้เขาวิ่งด้วยไหม หรือสิบล้อสองคันพอดีแล้ววะ ไป แต่งคุณครูเก่าๆนี่เอาอย่างสวยๆเลยบ่ลูกพี่ ตรงนี้เขาไม่เอาออกไปด้วยบ่ทำไมไม่เปิดบ่อให้เป็นอันเดียวกันไปเลย จะได้เก็บน้ำเยอะๆหรือทำคันคูเผื่อเข้าไปเอาดินข้างในบ่ เพราะต้องใช้ดินอีกเยอะเลยพี่น้องเด้อเพราะ มันใส่ดินอีกหลายทั้งสองฝั่งเลย ลูกพี่แกน่าจะขุดบ่อสวยอยู่นะดูลีลาแล้ว ดู skill การดึง slope น่าจะใช้ได้อยู่เนาะ นะ แต่ลูกพี่แกชื่ออะไรยังไม่ได้ถามเด้อ ยังไม่ได้ถามชื่อแกเลย มาถ่ายสามสี่วันแล้วสามสี่ครั้งแล้วลูกพี่แก อยู่บนรถไม่คุยกับใครหรอก เขาแอร์แกเย็น รอ รอรอรอ ฝั่งนี้เป็นน้ำนะพี่น้องนี่ก็เป็นน้ำเหมือนกันเลยนี่ แต่ตรงที่ ประตูระบายประตูสองนั่นแหละประตูสองมันจะลงฝั่งนี้ มันจะแยกมาจาก ตรงที่ที่ที่ประตูใหญ่ประตูใหญ่อยู่ฝั่งนี้ ประตูใหญ่อยู่อีกฝั่งนึง อันนี้เป็นที่ชะลอน้ำผมว่าน่าจะขุดออกให้มันเท่าๆกันเลยเนาะกับฝั่งนู้น จะได้เก็บน้ำเยอะๆหน่อย ใช้หน้าแล้ง มันคงยังไม่หายหรอกพี่น้อง เพราะ ไม่ได้ถามลูกพี่แกลูกพี่แกไม่ได้คุยเรื่องอาการสะท้านมือสะท้านมือของแกนั่นแหละ แต่แกทำไปรถใหม่ ยังไม่ขาดประกันถ้าขาดประกันเมื่อไหร่แล้วเจ้ารู้เรื่องเลยแหละ ถ้าอยู่ใกล้ๆบ้านค่อยๆจะเอาเลยพี่น้องนี่ รถละสามร้อยก็น่าซื้ออยู่ <laughs> เขาจะขายให้ไหมรถละสามร้อยเนาะ ว่าเขาคงไม่ขายรถละสามร้อย ดินมันน่าจะปลูกผักหรือใส่นาก็งามไม่ได้ดินนี่ ดินดำๆไม่ได้ เดี๋ยวซ้อมดูอาการก่อนมันหยุดใช่ไหม เห็นไหม เวลาหยุดมันดากมันจะใส่ๆหน่อย อืม ไปตากไปลูกพี่ รอไปรอ โน่นดูท่าแกรอที่สวยเลยเด้อยก สูงสูงรอไว้แกว่า ไม่ตกเด้อมือไม่ตกเด้อ มันจะไปตกได้รถใหม่เนาะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกคันหนึ่งโกเบเหมือนกัน ไม่รู้ทำงานอะไรนะอยู่ฝั่งอยู่ฝั่งไหน นู่นนู่นอยู่ฝั่งนู้น ไปถ่ายให้ดูซูมให้ดู นี่นี่ นี่ นี่นี่เห็นไหม เห็นเขียวๆนะเห็นไหม เดี๋ยวไปทำไปถ่ายแกคันนู้นทำอะไรคนมาคนละทีมเด้อ อันนี้ทีมทำประตูน้ำอันนั้นทีมขุดบ่ออะไรไม่รู้ คลิปหน้าเด้อกับออมสินออนทัวร์สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม